เมื่อเร็วๆนี้ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน โดยสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่ สิบเจ็ด ได้เดินทางไปปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดยโสธร เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และสังเกตการเพิ่มเติมจากการตรวจสอบรายงานการเงิน ตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้นโยบายการตรวจเงินแผ่นดิน ของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน โดยลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดล รวมจำนวน ยี่สิบสี่ สัญญา ในประเด็นเกี่ยวกับความมีอยู่จริง การควบคุม ดูแลสินทรัพย์ การใช้ประโยชน์จากการเข้าร่วมโครงการ ตลอดจนการจัดซื้อพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ว่ามีความเหมาะสมกับพื้นที่ที่ใช้ดำเนินโครงการหรือไม่โดยได้นำอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนมาใช้ในการบันทึกภาพถ่ายทางอากาศ ประมวลผลและจัดทำแผนที่ทางอากาศ เพื่อแสดงถึงที่ตั้งและจำนวนของโคก หนอง และนา ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการปรับพื้นที่โครงการ และแสดงถึงความเหมาะสมของปริมาณพันธุ์พืชที่เพาะปลูกในพื้นที่โครงการ รวมถึงช่วยทำให้การเข้าสำรวจในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง หรือมีข้อจำกัดในการเข้าถึง เป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ยังได้เข้าตรวจสอบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน ห้า อำเภอ ในประเด็นเกี่ยวกับความมีอยู่จริง พร้อมสัมภาษณ์ลูกหนี้ผู้กู้ของคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด ขั้นตอนการอนุมัติให้กู้ยืมเงิน ว่าเป็นไปตามแนวทางที่กำหนดหรือไม่ และกระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ของลูกหนี้ เงินให้กู้ยืมว่าเป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ และกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่เป็นต้น